ตากุ้งยิงคืออะไร และเกิดจากสาเหตุใดครับ
ตากุ้งยิงคือการอักเสบของต่อมไขมันบริเวณเปลือกตานะครับ ทั้งเปลือกตาบนหรือเปลือกตาล่างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่สาเหตุที่เกิดเนี่ยมักจะเป็นเกิดจากการติดเชื้อนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Staphylococcus aureus บริเวณผิวหนังหรือบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกับต่อมไขมันบริเวณเปลือกตานั่นเองครับ
ตากุ้งยิงมีอาการอย่างไรบ้างในระยะแรกครับ
ในระยะแรกๆเนี่ยบางครั้งก็จะมีอาการคันๆรู้สึกเคืองๆนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาการปวดบวม แล้วก็แดงร้อนเวลาที่มีการสัมผัสนะครับ รวมถึงในระยะที่เป็นมากขึ้นก็อาจจะมีเป็นตุ่มหนองกดเจ็บนะครับ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมาด้วยอาการที่มีอาการอักเสบลุกลามบริเวณรอบเปลือกตาบนล่าง
การดูแลเบื้องต้นเมื่อเริ่มรู้สึกว่าเป็นตากุ้งยิงควรทำอย่างไรครับ
โดยปกติแล้วนะครับ กุ้งยิงเองเนี่ยใน บางคนที่ภูมิคุ้มกันร่างกายดีๆเนี่ยก็อาจจะหายได้เองได้ แต่ว่าการรักษาในเบื้องต้นเนี่ยเราแนะนำให้ใช้การประคบร้อนนะครับ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยโดยเฉลี่ยไม่ต้องมากประมาณสัก 40 องศาเซลเซียสนะครับ ประคบใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาทีต่อครั้ง วันละประมาณ 3-4 ครั้งในเบื้องต้น แต่ถ้าทำแล้วประมาณ 1-2 วันแล้วอาการดูยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็คงต้องมาพบจักษุแพทย์แล้วครับ
ตากุ้งยิงเป็นโรคติดต่อหรือไม่ครับ
ตากุ้งยิงอาจจะติดต่อได้นะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยใช้สิ่งของร่วมกัน เช่นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะต้องดูแลตัวเองระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น อีกอันหนึ่งที่พบบ่อยๆ ก็คือการใช้เครื่องสำอางร่วมกันนะครับ เช่นพวกในสุภาพสตรีที่ใช้มาสคาร่าหรือว่าดินสอเขียนคิ้วอะไรทั้งหลายแหละที่ใช้ร่วมกันเนี่ยเราจึงไม่แนะนำนะครับ
ตากุ้งยิงสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้หรือไม่ครับ
หลายครั้งที่ตากุ้งยิงกลับเป็นซ้ำได้บ่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังว่าถ้าหากมีการเป็นซ้ำๆบ่อยๆในบริเวณเดิมนะครับ และเป็นแล้วดูแล้วมีภาวะที่เรียกว่าแผลเป็นติดค้างอยู่เนี่ยจริงๆกลุ่มนี้อาจจะต้องใส่ใจแล้วเข้ามาพบจักษุแพทย์นะครับ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะมีโรคของเนื้องอกที่บริเวณเปลือกตาบางชนิดที่มันอาจจะมาในลักษณะของกุ้งยิงที่เป็นเรื้อรังได้ครับ
มีวิธีป้องกันการเป็นซ้ำได้อย่างไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าสามารถปฏิบัติตามที่จักษุแพทย์แนะนำนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยกุ้งยิงถ้าได้รับการรักษาด้วยการใช้ยานะครับ ร่วมกับการดูแลอย่างที่บอกไว้ในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะหายได้เองในระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราอาจจะละเลยหรือดูแลในการดูแลตัวเองเนี่ยบางครั้งมันก็จะทำให้การดำเนินของโรคเนี่ยนานมากขึ้นนะครับ
การรักษาตากุ้งยิงใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหายขาดครับ
ในบางคนนะครับอาจจะไม่ได้หายขาดในครั้งเดียวนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะจำเป็นที่จะต้องมาพบจักษุแพทย์แล้วครับว่ามันมีภาวะอะไรไหมที่ทำให้กุ้งยิงเกิดขึ้นในบริเวณนั้นหรือบริเวณอื่นเนี่ยซ้ำๆบ่อยๆเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีร่องรอยของแผลเป็นที่เกิดหลังจากเป็นกุ้งยิงแล้วเป็นบางคนอาจจะเห็นเป็นตุ่มแข็งๆแต่ว่ากดไม่เจ็บไม่ปวดไม่บวมไม่แดงไม่ร้อนแล้วก็สงสัยว่าเป็นอะไรอันนั้นเป็นลักษณะของแผลเป็นที่หลงเหลือจากการเป็นกุ้งยิงนะครับ
อาจารย์มีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับประชาชนอย่างไรบ้างครับ
โดยทั่วไปแล้วนะครับความสะอาดสำคัญที่สุดนะครับหมั่นล้างมือทุกครั้งนะครับทำความสะอาดบริเวณใบหน้าและเปลือกตาอย่าใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นโดยเฉพาะในสุภาพสตรีที่ใช้เครื่องสำอางนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างก็คือว่าในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเป็นกุ้งยิงแล้วเนี่ยนะครับก็ควรจะถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแว่นตาจะดีกว่านะครับ